Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 มีนาคม 2567 นะครับ ตัว MACD จะบอกทิศทางนั้นๆของราคานะครับ ส่วน RSI จะบอกราคาเรียลไทม์นั้นๆของราคานะครับ ขึ้นลงนะครับ ส่วนกราฟตัวนี้ก็จะบอกราคาของ RSI Sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะว่า RSI ชี้ออกด้านข้าง แต่ว่าราคายังไม่ชี้ลง คือราคายังคงซื้อได้ เพราะว่าตัว MACD ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ อันนี้จะไม่งงใช่ไหมครับ ดู MACD กับ RSI นี่จะไม่งงใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จะมาเข้าเรื่องที่ว่าทุกคนก็จะมาถามว่าไอ้ตัวนั้นเป็นยังไงไอ้ตัวนี้เป็นยังไง ทีนี้เรามาดูตรงนี้เราจะรู้แล้วใช่ไหมครับตัวว่าถาม KUBCOIN KUBCOIN ตกลง KUBCOIN เนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลง จะเข้าซื้อได้หรือยัง หรือจะขายได้หรือยัง อันนี้นี่คือราคาทองคำขออภัยนะครับ อันนี้คือราคาทองคำอยู่นะครับ ราคาทองคำยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคาชี้ขึ้นนะครับ sideway ขึ้นไป อันนี้คือราคาทองคำขออภัยนะครับ ตอนแรกแล้วที่บอกว่าเป็น BTC อันนี้คือราคาทองคำแสดงว่าทองคำนี่ยังคงมีโอกาส sideway ขึ้นไป และจะ sideway ไปที่เท่าไหร่ก็ตามจังหวะของ linear regression ที่เราลบออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ 2,170 นะครับพอจะจำกันได้ใช่ไหมครับ ที่เราใส่ linear regression ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเราถ้าเกิดขั้นท่านมีเครื่องคือมีเครื่องมืออันเดียวเนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวในการดูใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามี 2 เครื่องมือเราก็มานั่งเอาวางทาบ 2 อันเลย ซ้ายมี MACD กับ RSI ขวามีตัว Bollinger Band กับ Linear Regression ให้ 2 ตัวมันดูทิศทางของราคา ดูทิศทางของราคาก็ดู Linear Regression ว่ามันไปสูงสุดต่ำสุดที่เท่าไหร่ ส่วนดูทิศทางของการเคลื่อนที่ของราคา ก็ดูซ้ายมือก็จะได้รู้ว่า MACD ขึ้นหรือ MACD ชี้ลงนะครับ ก็เป็นแนวโน้มแบบนี้ให้อันนี้คือเบสิกพื้นฐานนะครับ ทีนี้ไปดู KUBCOIN กันนะครับ KUBCOIN นะครับ KUBCOIN เราจะเข้าได้หรือยังนะครับ เหมาะที่จะเข้าหรือยังนะครับ KUBCOIN นะครับทำไมถึงมาดูตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาที่หน้าแรกของ Popular Quote เมื่อสักครู่ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ที่เราเปิดมาก็จะเจอ KUBCOIN เพราะนั้นตัวนี้นะครับราคาของ KUBCOIN นะครับ ถ้าดูจาก MACD นะครับ ถือว่ายังคงเข้าได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะราคามันอยู่ฝั่งบวกนะครับ ราคายังคงชี้ไปทางด้านข้างนะครับ บอกว่าเข้าได้จังหวะนี้นะครับ อันนี้คือ MACD นะครับ เสร็จแล้วเรามาตัดสินใจจาก RSI ว่าถ้าเข้าตอนนี้มันเป็นราคาขาลงนะครับ ดู RSI นะครับ มันชี้ลงนะครับ มันเป็นราคาขาลง แสดงว่ามันยังคงจะต้อง Sideway down ลงมาด้านล่าง ถ้าเป็นจังหวะช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่าเราตัดสินใจจาก MACD นะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ถ้าเกิดท่านเข้ามาแล้วท่านบอกว่าราคาแบบนี้เราควรจะเข้าช้อนดีไหม ตรงนี้เราก็บอกว่าควรที่จะนะครับเพราะว่าอะไรครับ RSI มันจะลงมาต่ำกว่า Overbought นะครับ มันจะชี้ลงมา เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามันจะลงมาต่ำกว่านี้ แสดงว่าราคาจะย่อลงมาต่ำกว่านี้ ต้องรอได้ไหม ทุกคนจะรอได้ใช่ไหม ก็รอไปต่อไปเพราะราคาจะต่ำลงมา เราก็กะดูว่าราคามันจะถ้ามันตอนนี้ราคาอยู่ที่103 บาท จังหวะถัดไปมันจะไปที่เท่าไหร่ เราก็ดู time frame สั้นๆ เข้าไปนะครับ ดู time frame 3 นาที 5 นาทีดู time frame อีก 5 นาทีเราก็จะซื้อนี่ 5 นาทีมันยังคงจะชี้ลงใช่ไหมครับ นี่ time frame 5 นาทีของตัว KUBCOIN นะครับ ตัว KUBCOIN นะครับ อันนี้คือ time frame ของ 5 นาที KUBCOIN นะครับ เราก็ ดูจังหวะของมันนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง ก็อ้างอิงจากจังหวะของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ อันนี้ก็คือ linear regression สูงสุดและ linear regression ต่ำสุด เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้คือมันขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุด ราคาต่ำสุดของมันก็คือ 0.102 บาทนะครับ เพราะนั้นเราก็ตั้งซื้อไว้ที่ 102 บาท ถ้าเราจะเข้านะครับ คือตรงนี้ท่านต้องมีความมั่นใจด้วยว่าราคามันจะต้องลงมาที่ 102 บาท เราก็ตั้งซื้อไว้ที่ 102 บาทนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อที่ 103 บาทนะครับ เราก็ซื้อตั้งรอไว้เลยที่ 102 บาท สุดท้ายแล้วภายใน 5 นาที ราคามันจะย่อลงมาให้ซื้อให้เรานะครับ เพราะว่า MACD ชี้ลงแล้ว RSI ชี้ลง นั่นเองนะครับ อันนี้คือ time frame 5 นาที นะครับ แต่ปกติราคามันเราดู time frame day อยู่แล้วนะครับ 1 แท่งเทียนเป็น 1 วันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคามันก็จะค่อยๆ sideway ตัวนี้ราคายังคง sideway ถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่า MACD ยังคง sideway ไปด้านข้าง RSI ชี้ลงเห็นไหมครับ RSI ชี้ลงนะครับ อันนี้คือเราจะบอกละเอียดนะครับว่า อะไรแต่ละอันนั้นเป็นยังไงนะครับ ตกลงว่า KUBCOIN เราจะรอซื้อที่ 102 บาทนะครับ KUBCOIN ตั้งซื้อไว้ที่ 102 บาทเลยนะครับ วันนี้ยังไงมันจะต้องลงไปที่ 102 บาท เสร็จแล้วพอเราตั้งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เบาใจได้นะครับ เพราะว่า พอ RSI มันลงมาต่ำกว่าเส้น ต่ำกว่า overbought ลงมาต่ำกว่า 72 ตอนนี้มันอยู่ที่ 72 ใช่ไหมครับ มันก็จะลงมาที่ประมาณ 69 หรือ 60 นะครับ ซึ่งราคามันก็จะย่อลงมาอีกเยอะนิดหนึ่งอาจจะมาที่100แต่ว่าเหมือนช่วงเวลามันกว้าง ยังไงมันต้องอยู่ที่ 102 บาท หรืออยู่ที่ 101 บาทนะครับ เมื่อเราตั้งไว้ที่ 102 บาท ยังไงก็ซื้อได้ แล้วราคามันก็พอสุดท้ายมันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะทำกำไรถัดไป ในจังหวะถัดไปนะครับ อันนี้เราก็ ดูจากจังหวะนี้มันจะพุ่งขึ้นได้หรือเปล่า เราก็ต้องดู เราจะดูได้ว่ามันจะพุ่งขึ้นหรือไม่พุ่งขึ้น ก็ดูจาก Bollinger Band นะครับ พอ 2 เครื่องมือนี้เราดูเสร็จปุ๊บ เราดูทุกทิศทางมันเรียบร้อยแล้ว ถัดไปเราจะไปดูว่ามันจะพุ่งขึ้นไปได้ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ indicator Bollinger Band เข้าไป แล้วก็ใส่ Linear Regression ขึ้นไปนะครับ มันบอกว่าอะไรครับ มันบอกว่าราคายังคงห่างจากเส้น ด้านบนของ Bollinger Band เพราะฉะนั้น ราคามันยังคงจะ sideway ไปด้านข้าง ยังไม่ขึ้นในตอนนี้นะครับ ยังไม่ขึ้นในตอนนี้นะครับ เพราะว่าราคา ยังไม่ติด คือถ้าเกิดราคาจะพุ่งยาวจะเป็นเหมือนเส้นนี้คือ เส้นมันจะต้องอยู่ บน Bollinger Band สี่ Bollinger Band ด้านบนนะครับ เพราะนั้นตรงนี้มันยังห่างนะครับ มันก็จะทำการถ้า RSI ชี้ขึ้นราคาก็จะพุ่งไปชน Bollinger Band ด้านบน ก็จะราคา sideway ขึ้นไปนะครับ จุดสูงสุดของมันตอนนี้ของ KUBCOIN จะไปที่ 120 บาทนะครับ KUBCOIN จะไปที่ 120 บาทนะครับ แต่ว่าจะไปภายในกี่วันนั้น อันนี้ก็อยู่ที่ volume นะครับ อยู่ที่ volume หรือปริมาณนะครับ อันนี้หน้านี้เราลืมคำว่าปริมาณหรือ volume นะครับ จริงๆเราต้องใส่ปริมาณกับ volume เข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัว เราก็ลองพิมพ์กันว่า volume แล้วกันนะครับ ลองใส่ดูก่อนนะครับ volume pure ๆนะครับ ใส่ volume เข้าไปใส่ได้นะครับ ปกติมันจะให้ 2 เครื่องมือ แต่ว่าเราใส่ปริมาณของ KUBCOIN เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวปริมาณหรือ volume นี้มันใส่ได้ทุกกราฟนะครับ มันเป็นเครื่องมือ basic พื้นฐานนะครับ จะต้องเห็นนะครับ ทีนี้เราก็แค่ลุ้น volume มันเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ลุ้น volume เข้านะครับ วันนี้ยังหัววันอยู่นะครับ ถือว่าเป็นเวลาสัก ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาสักตี 2ถ้าเป็นอเมริกาก็อยู่ประมาณสัก4-5 โมงเช้านะครับ3-4 โมงเช้านะครับ ก็ต้องรอจังหวะให้เขาฝรั่งเขาฟื้นขึ้นมา หรือวาฬเขาฟื้นขึ้นมาประมาณสัก อีก 10 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ราคาก็จะ volume ก็จะเริ่มเข้านะครับ ก็ถือว่าโอกาสวันนี้มันก็จะมีโอกาสราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปก็ได้นะครับสำหรับตัวลูน่าไอตัว KUBCOIN นะครับ เพราะนั้นตอนนี้นะครับเรารู้ลักษณะการใช้งานของ indicator แล้วก็รู้จากการตั้งค่าหรือการใส่ indicator แต่ละตัวแล้วใช่ไหมครับ พอเรารู้วิธีการใส่ตั้งค่าแต่ตัวทีนี้เราจะตั้งค่าสีของมันนะครับ เราจะตั้งค่าสีของมันให้มันดูเด่นชัดนะครับ ตั้งค่าสีนะครับก่อนที่จะจบกันไปในคอร์สนี้นะครับ เราจะตั้งค่าสีด้วยการ เคาะที่ชื่อของมันก่อนนะครับ แล้วก็ไปเคาะที่รูปฟันเฟืองนะครับ ถ้าเป็น linear regression นะครับ เคาะที่รูปฟันเฟือง แล้วก็ไปที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็เลื่อนมันขึ้นไป จะเห็น color setting ใช่ไหมครับ กดตัวแรกสีเขียวซ้ายมือสุดนะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ให้มันหนาขึ้นมานิดเดียวนะครับ หนาขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ ออกไปเราคลิกตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเซตสีแดงนะครับ ให้มันแดงขึ้นมานิดนึง ให้มันขยับขึ้นมานิดนึง ให้มันโชว์สีแดงนะครับ แล้วก็คลิกตกลงนะครับ นี่ก็คือสีเขียวสีแดงของ linear regression ชัดเจนใช่ไหมครับ นี่คือตัวอย่างในการเซตค่านะครับ อีกตัวหนึ่ง BB นะครับ Bollinger Band แล้วก็ไปคลิกที่คำว่า Bollinger Band นะครับ แล้วก็คลิก รูปฟันเฟืองนะครับ ก็จะขึ้นมา แต่ตัวนี้เราต้องไปปรับที่ค่ารูปแบบนะครับ ก็จะมีพื้นฐานคือตรงกลางนะครับ ตรงกลางเราจะให้เป็นสีอะไรครับ เอาเป็นสีเหลืองแล้วก็หนาขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนบนนะครับเป็นสีเขียวแล้วก็หนาขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้อยู่ที่ใครแต่ละคนนะครับ ว่าเราชอบใจยังไงนะครับ เราก็ไปตั้งค่าได้เลยนะครับ ก็ตั้งค่าตามที่เราชอบนะครับ เราก็กดตกลง เห็นไหมครับ เราก็คือมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ มีโอกาสอย่างไรนะครับ ก็คือ เราจะมาสรุปว่า ตัว KUBCOIN นะครับ จะไปสูงสุดที่ 120 บาทนะครับ โอกาสช่วงจังหวะนี้ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง ราคาลงมาต่ำเห็นไหมครับ ลงมาที่ 102 บาทแล้วนะครับ 102 บาทแล้วครับ เห็นไหมครับว่า 5 นาทีภายใน 5 นาทีที่เราดูเมื่อสักครู่จาก time frame 5 นาที มันบอกว่ามันจะมาที่ 102 มันก็ลงมาที่ 102 เราก็เคยตั้งซื้อไว้ล่วงหน้าแล้ว เราก็ได้ซื้อนะครับ เราก็ต้องตั้งซื้อล่วงหน้านะครับ เล่นพวกนี้เราจะต้องรู้ จังหวะล่วงหน้าของมันนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ถัดไปว่ามันจะมีโอกาสไป 80% เนี่ย มันจะไปสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราจะมาเข้าเรื่องฟิโบนัชชีไปเลยทีเดียวนะครับ กดตัวนี้แล้วก็ใช้ test base Fibonacci expansion นะครับ ก็คือตัวกลางตัวนี้นะครับ ตัวกลางตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะประมาณสักมันจะบอก 80% ที่มันจะขึ้นไปได้นะครับ คลิกด้านล่างสุดนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากขึ้นไปที่สูงสุด เราก็กดคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากลงมาที่ ล่าสุดนะครับ เขาก็จะบอกว่า 0.618 คือ 80% หรือ 100% ในจังหวะถัดไปเนี่ยราคาจะไปที่ 129 บาทสำหรับ KUBCOIN นะครับ KUBCOIN จะไปที่ 129 บาทนะครับสำหรับท่านที่ติดดอยก็ น่าจะใจดีดีใจขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ลุง KUBCOIN นี่ลุงก็ขายไปตอนนั้นลุงถือไว้ที่ 95 บาทนะครับลุงก็ขายไปที่ 95 บาท ก่อนที่มันจะลงมาที่ 65 บาทนะครับ <laughs> ก็ได้ฟรีมาก็ยังคงดีใจนะครับยังถือว่าได้กำไรอยู่นะครับ KUBCOIN มันบอกว่ามันจะไปที่ 129 บาท จุดสูงสุดของมัน จะไปภายในกี่เดือนภายในกี่วัน โดยปกตินะครับมันจะไป ประมาณภายในสักเดือนหนึ่งนะครับ สักเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้คือบอกกว้างๆเพื่อเวลาให้มันขยายก่อนไปก็กว้างๆเอาไว้นะครับเราต้องบอกกว้างๆเอาไว้เพราะไม่งั้นถ้าบังคับตัวเองว่าจะไปใน2วัน3วันนี้เครื่องมือมันยังไม่เข้าระดับยังไม่เข้าระบบนะครับเครื่องมือมันยังชี้แจงว่ามันจะขามันยัง RSI มันยังเป็นขาลงอยู่เลยแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปในวันเดียวก็ได้นะครับ เหมือนตัวอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนตัวยกตัวอย่างCVC ก็ได้นะครับ CVC นะครับ CVC THB นะครับ เห็นไหมครับ ที่มันพุ่งแบบนี้ภายในวันเดียวนะครับขึ้นไปที่ 6 บาทหรือไปที่5บาท80นะครับ89นะครับ แล้วตัวนี้มันจะทำยังไงต่อล่ะครับ เราก็แค่ต้องดู MACD กับ RSI นะครับ จะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้ แต่สำคัญคือต้องดูตัว Bollinger Band ด้วยนะครับตรงนี้คือมันหักลง ความหมายของการหักลงนั้นเป็นอย่างไรเราก็ต้องไปดู ภาพหลังๆภาพเก่าๆของมันที่เกิดขึ้นว่า ภาพใหญ่ๆของมันนี้มันหักลง ตรงตัว Bollinger Band นี้มันหักลงแล้วถ้ามันหักลงนี่คืออะไรนะครับ มันยังคงชี้ขึ้นใช่ไหมครับถ้ามันขึ้นไปแล้วตัวนี้หักลงจากกันเนี่ย คือแต่ละอย่างนี้เราก็ต้องสังเกตเราก็ต้อง ดูที่ทางของมันนะครับจะได้เป็นจังหวะและเป็นโอกาสและเป็นจังหวะที่เราดูว่าเอ๊ะ มันหักลงจากกันแล้วมันต้องหักลงอีกเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับมันหักลงเริ่มจากหักลงจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย มันจะพุ่งขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ ในการจับหรือว่าจับผิดต่างๆนะครับ ก็ให้นักลงทุนลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคและวิธีการทั้งหมดทั้งมวลที่ลุงพอจะจับได้แล้วก็นำมาเรียนให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าเครื่องมือแค่4ตัวเนี้ย หากินได้หมดเลยนะครับ ท่านก็ คือไม่มีทางที่จะติดดอยแน่นอน ถ้าเกิดทำตาม การวางแผนแล้วก็ การเข้าการออกท่านก็วางแผนไว้ล่วงหน้า ถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าราคาจะไปที่เท่าไหร่ จากกรอบ linear regression ตัวนี้เราก็จะรู้ว่าราคามันจะไปสูงสุดที่เท่าไหร่ ถ้าเราลากไปเรื่อยๆนะไปทางซ้ายมือนะครับ ราคามันก็เห็นกันอยู่นะครับ ว่ามีโอกาสไปที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ฝากให้ทุกนักลงทุนได้พิจารณาดูนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้เห็นว่า KUBCOIN จะไปที่เท่าไหร่ CVC เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ BTC แล้วก็ราคาทองคำนะครับ อันนี้ก็มา เป็นตัวอย่างให้ท่านเห็นว่า indicator ทุกตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ให้ท่านเห็นว่า ความสำคัญแค่ 4 ตัวนี้ ใช้งานหากิน ในการซื้อในการขายอย่างไรนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แชร์ก็แชร์ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงของท่าน หรือญาติพี่น้องของท่านได้เข้ามาดูแล้วก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ว่ามันแม่นจริงหรือเปล่านะครับ ลุงมันโกหกหรือเปล่า คือเราต้องดูได้หลายคนนะครับ เพื่อจะตีความและ บางทีความเข้าใจของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ลุงเล่าไปอย่างเดียวเนี่ย แต่ทุกคนอาจจะมีความเฉลียวฉลาดอยู่ในตัวอยู่แล้ว ดูแป๊บเดียวก็รู้ไม่ต้องพูดมากนะครับ ก็อาจจะมองปาดเดียวก็อาจจะเข้าใจในจังหวะเลยทีเดียว ก็จะสามารถทำเงินได้ทันทีนะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะสนับสนุนทาง YouTube สมัครสมาชิกรายเดือนเข้าไปนะครับ เป็นสมาชิกประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์ดระดับอะไรก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกที่กรุณาไป หา ไปดูหมายเลขบัญชีโดยตรงที่จะ โอนโดยตรงนะครับ ก็ท่านต้องเข้าไปใน Open Chat นะครับ ก็ไปมันจะมี Open Chat ให้ท่านดูใน Description หรือท่านอยากจะเข้าว่าจะไปเข้าใน Description ดูยังไงรายละเอียดของคลิปมันอยู่ตรงไหนนะครับ ท่านก็ดูในรายละเอียดของคลิปเอานะครับ ว่า ในรายละเอียดของคลิปก็จะบอกว่าท่านเข้า ไปใน Line Open Chat ตรงไหนจากลิงก์อะไรกดลิงก์อะไรนะครับ ก็ไปดูในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ ก็ฝากท่านไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็กราบขอบพระคุณที่สนับสนุน แล้วก็เป็นแรงใจเข้ามาขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Better, better, better.